ครับสวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับช่องพันมันนามื้อนี้ผมสิพามาหาเห็ดขมครับเห็ดยูคา หาเบิ่งมันสิหมานบ่มื้อนี้ก็มาแต่เช้าแน่ ครับส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวผมสิพาไปหาเห็ดก่อนครับไป ครับไปพี่น้องผมสิพาไปหาบาดนี้ มันอยากมืดแน่ครับ มันตั้งแต่เช้า เดี๋ยวหามึง เห็นบ่ยายไหม เห็นบ่
หาอยู่ดิ โอ้นี่
ไหน
นี่นี่นี่เห็นอยู่
นี่นะ
กำลังออกนี่
อ๋อ
นี่
กำลังกินแซ่บตัว
มีเห็ดหนามม่อมดอกหนึ่ง
บ่
โอ้ยนี่ดอกหนึ่งโอ้ย สองสามดอก
อ่ะเก็บ
เด็ดขามัน นี่ เห็ด ยูคาเห็ดเผิงขม
แม่นแล้ว
ของมัก
แซ่บตัวขมอำลำดีแล้วลางคนเพิ่นก็ชอบลางคนเพิ่นก็บ่ชอบลางคนเพิ่นก็ว่าขม แต่ผมนี่ว่าแซ่บดีอยู่ เวลาสุกไปมันสิยำดังก๊อดๆดี
อยู่ตรงนี้ก็ เก็บขวนคุแล้ว
อ่ะใส่คุไป
มัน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 เด้อ
เออเออ
จะได้ทำนี่เขาแต่หาเขาแต่ออก
มานมานมาน อืม
ยังมาหลาย
นี่ครับพ่อยแล้วครับนี่ จุ่มน้อย
<laughs>
<laughs>
เด็ดขาเด็ดแข็งมันกัน
ครับ มีเดียวยายดอกหนึ่ง
เกือบเหยียบ กำลังแสบนะซ้ำ
นี่ครับ นี่ครับพ่อแล้วครับนี่ นี่ครับ โอ้ดอกกำนี้กำลังแสบนี่ เด็ดขาพร้อม
เด็ดหอมมันล้างง่าย แล้วนี่
ใส่
มาแล้วไป
ใส่ไปเบิ่งน้ำยายไม่ก่อน
นี่นี่
ใส่ เออโอ้ คืออยู่
สองดอก
เดี๋ยวไปหาเบิ่งอีกก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นดีหรอ นี่ครับ นี่ มันออกอยู่ครับมันออกห่างๆ นี่ครับ นี่กำลังเริ่มออก มาเก็บเหมือนกันเด้อพี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดนำกันครับ นี่ครับ เห็ดแฝด <laughs> เดี๋ยวหาอีกก่อนครับ นี่ครับ ป่าก็อยากหกอยู่ มันเป็นป่าดงดิบ ติดชายแดนเขมรครับนี่ อยู่ใกล้ๆผามะนาวแล้วครับนี่ จากนี้ไปผามะนาวประมาณ 3 โล นี่ครับ เห็นเนี่ยอยู่ข้างๆ นี่ดอกหนึ่ง นี่ ท่านี่สองดอก นี่ครับ กล้องสิสั่นแหน่จักหน่อย นี่ครับ มันยังแต่เช้าอยู่ นี่ครับ ดอกหนึ่ง นี่ โอ้ สองดอกของตัวนี้ นี่ครับ สีมันคือใบไม้ มันจะหายากอยู่ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเอาดอกหนึ่งเห็นแวบๆอยู่ นี่ครับ นี่ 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 โอ้ นี่กำลังแซ่บแล้วครับนี่ แน่นดี นี่ นี่ครับ สองดอก นี่ดอกหนึ่งครับ ก็พอมีอยู่ครับ ก็ได้เรื่อยๆอยู่เด้ล่ะ นี่ครับ เด็ดขาพร้อม เสียงกรอบแกรบกรอบแกรบ เสียงถุงยางครับ นี่ครับ เห็นนี่ล่ะพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ สองดอกครับ ยายเพิ่นเอิ้นหา เพิ่นย้านหาย ย้านหลงป่าละมั้ง ป่านี่อยู่ติดเขมรครับ หาไปก็ระวังไป มันเป็นป่าดงดิบ นี่แหละครับ สองดอก แต่บ่กล้าเข้าไปเลิกแฮง ย้าน ถุงยางก็ดังกรอบแกรบกรอบแกรบ พ้ออีกดอกหนึ่งแล้วพี่น้อง นี่ครับ งามอยู่ดอกนี่ เดี๋ยวหาต่อไปครับพี่น้องครับ โอ้ เห็นแล้วครับพี่น้อง โอ้ ดอกยังงามเลยนี่ โอ้ ได้จังสี่ของนี่ นี่ครับ ดอกใหญ่ นี่ ถุงยางกะดังกรอบแกรบกรอบแกรบ ใส่น้อเห็ดน้อ นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ นี่ครับ พ้ออีกแล้ว ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งยายไม้ก่อน ได้บ่ กล้องสิสั่นแหน่เด้อครับ กล้องหลบใบไม้ เฮ้ย ยาย ได้บ่นี่
นี่ นี่ มาพ้อหมู่หนึ่ง
ฮะ
คุณ ถอนออกมาอีกต่างหาก ต้นหนึ่ง ดอกหนึ่ง นี่
เออ
ถ้าได้เก็บ
เก็บอ่ะ
พูดดอกหนึ่ง
เออ นี่
ติดขามันนี่ไหม นี่
ติดขาพร้อม
จั่งล้างง่าย ดอกมันบ่ค่อยใหญ่ขนาดมันแสบ
ส่ำนี้แหละ
กำลังออก
ดี
นี่ดอกมันสิ ก็สิมีแน่เรื่อยๆ จังซี้นะ หาได้เรื่อยๆ มาอีกก่อน
ไป นี่ครับ ได้เห็ดมื้อนี้ครับนี่ ได้หลายเติบอยู่ครับนี่
ได้พอแกงอยู่
ได้พอแกงอยู่ นี่แหละครับ ได้พอแกงอยู่แล้วครับผมนี่
นี่ดอกยางงาม
ดอกงามอยู่ นี่ครับ นี่ครับ บาดนี้ก็สิกลับบ้านแล้วเด้อครับ บาดนี้ ขอฝากกดติดตาม กดพันบ้านนานะครับผม ครับ สวัสดีครับ